ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello Asian
Asian วูรูกรูกู้อะไรก่อน
วูวูวูกรึกรึกรึจิกิ้วจิกิ้วปรึ๊ดจิโตจิโตแปว
โอ้โห
น้องหยิ่นกับน้องวอนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นกัน ก็คือจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเขียนรูปวาดรูปที่หลัง และคนที่ถูกวาดรูปที่หลังเนี่ยจะต้องวาดลงกระดาษให้ถูกต้องว่าเขาวาดรูปอะไรบ้าง โดยที่เราจะมีโจทย์ให้สลับกันคนละหนึ่งรูปถ้าใครทายผิดจะถูกทำโทษ โอเคพอไหมเอ่ย
ใครวาดก่อนวาดหลัง
ขอยิงชุบกันไหม
นะแต่เมื่อกี้เห็นบอกให้วาดที่หลัง
ว่าโอ้
โอ้
ย
ย เราอะเอาทุกเม็ดเลย
มันจะจบรายการไหมเนี่ย
โอเคมา
อ่ะใครจะวาดก่อน
มาเดี๋ยววาด
วาดก่อนด้วย
ก่อนเอง
ใครจะวาดก่อน
ใครวาดก่อนคะ
อย่างนี้เลยไหนๆหันมาอย่างนี้แล้วโอเค
อย่างนี้แล้วกัน
โอเคพี่
เริ่มพี่ดีรูป
ใช่นะคะ เกียร์ต้องเอารูปให้น้องดู
ต้องเอารูปให้น้องดู
พี่ต้องไปหา
อ๋อโอเคได้
รูปไหนดีอะ
รูปนี้ค่ะ
รูปนี้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง
อ๋อ
ง่ายมากเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวดิโอเคเออเอาใหม่เอา เดี๋ยวเพิ่งนะ
พี่มีเล็บให้หนูด้วย
เสร็จแล้วครับ
เอ้ยอ่ะวาดถูกไหมเอ่ยนี่คืออะไร
มันคืออะไรเอ่ย ที่น้องหญิงวาด
เฮ้ยใกล้เคียงแล้วนะ
เอ้ยเหมือนนะ
ใกล้เคียงแล้วนะ
มันคือรูปอะไรอะคะ
ผมว่ามันเป็น สัตว์ชนิดหนึ่ง
อ่า สัตว์ชนิดนี้คืออะไรอะคะ
นี่มีพุ่งๆออกมาด้วยนะ
มันคือ มันคือ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
<laughs> มันคือปลาวาฬครับ
อันไหนโชว์พี่ก้องหน่อยสิ
มันคือวาฬ
เฮ้ย
แต่เรียกปลาก็ได้
เฮ้ย
มันคืออะไรน้อง
มันคือวาฬ
รู้ได้ไงวะ
มันคือวาฬ
มองเป็นผมบอกตอบหอยทากอะ
มันคือวาฬใช่ไหม
เออทำไมเก่ง ถูกไหมคะเฉลยสิถูก
ลูกเหรอ
ถูกครับถูก
ป่ะ แสดงว่า
เข้าใจได้ยังไง
นี่มันเป็นน้ำพุ่งใช่ไหมแต่ผมวาดผิดไงไปวาดตรงหาง
แต่ถ้าไม่ตอบอะพี่ก็คิดว่าหอยทากเหมือนกันถ้าไม่พูด
มันน่าจะอยู่ตรงนี้
อุตส่าห์แบบวาดปลาสไตล์ basic อะที่แบบ
ผมว่าหอยทากมันไม่น่าแหลมๆอย่างนี้ไงอันนี้มันน่าจะเป็นหางวาฬ
อ่ะ
ใช่
สลับฝั่งบ้างสลับ
ผมต้องไอ้นี่ใช่ไหม เอาละ
ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่อันเนี้ยเสื้อกับเพื่อนนะ
อ่า
เขียนหน้าใหม่
ก็อย่างนี้แหละต้องใช้ที่ไม่เยอะหรอก
ได้ อ๋อมา
ตั้งใจตั้งใจสุดฤทธิ์เฮ้ยขอเปลี่ยนหน้าขอเปลี่ยนหน้า
ง่าย ไม่เปลี่ยนหน้าเหรอหยิน อ่า เปลี่ยนหน้าไป
เนี่ยขัดต้องเอาใหม่นะครับ
แต่ยังใช้รูปเดิมนะ
กูว่ามันไม่รอดแล้วอะ
อ๋อก็เห็นตวัดขนาดนี้อ่ะ
ไม่ได้ตวัดเลย
อ่าโอเคตรงก็ได้
แล้ว
ไม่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 ยังมี
อะไรวะเนี่ย โอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
พอจะเดาออกแล้วพอจะเดาออกแล้ว
เออเดาออก
พอจะเดาออกแล้ว
นี่คือจบแล้วใช่ไหม
น่าจะเวนี้น่าจะเวนี้
เอ้
เออ
ย อ่า
ขอโชว์
ชัวร์
โค้ดลับอะไรเปล่าวะ
ที่กล้องหน่อยสิคะ
นี่ไง
เอ๊ะมันคือรูปอะไรคะ
มันคือรูปอะไรคะ
ผมว่ามันคือรูปหน้าคนครับ
หน้าคน
มันคือรูปหน้าคน
อ่ะโอเค
เฉลยหน่อยสิ
น้องวอถูกไหม
ไม่ถูก
มันคือรูปอะไรคะ
แจกันดอกไม้
อ้าว
แจกันดอกไม้มาจากไหนแล้วหน้าคนมาจากไหนก่อน
ก็เนี่ย ตอนแรกวาดอย่างนี้นะขีดไปโอ้โหขีดซะยาวเลย
เอาแล้วเราได้คนแพ้แล้ว
ตอนแรกอย่างนี้ฮะ
นี่เออเนี่ยปึ๊บ
แล้วไงต่อ
เออไม่มันแค่นี้ เออแล้วก็ขีดขีดหนึ่งแล้วก็ปึ๊บ
ขีด
นี่ขนาดพี่เขาบอกนะเนี่ย
เออแล้วก็มีดอกไม้ วงกลม
เราเอารูปตัวอย่าง
อ๋อ
แล้วก็
ให้น้องดูหน่อยสิ
เออ
ก็ใกล้เคียงอยู่นะ
มันเป็นเป็นคนได้ไง
เนี่ยเมื่อกี้ก็มีตัวพีตัวหนึ่งเนี่ยจุดเนี้ย
แต่มันไม่ใช่หน้าคนไง
แต่แบบ
อันนี้เป็นดอกไม้หลายดอก
อะไรวะ
อันนี้เป็นใจกันดอกไม้นะคะ
ได้คนแพ้แล้วดีใจจังเลย
ได้คนแพ้ ว
โอเค
โอเค
นี่เหลือบททำโทษเลยสิ
บททำโทษนะคะ
บททำโทษคือ
คนแพ้ก็คือคนที่ใบ้ให้ไม่ดี
เอา
ไม่ใช่คนที่วาดรูปหรอกมันคือคนที่ใบ้ไม่ดี
โอ้โห
อ่ะพี่อ่ะให้ พี่ให้เราตัดสินใจว่าเราจะทำโทษกันยังไงดี กู้ไหม
เอา แล้วผมจะชนะไปเพื่ออะไร
แล้วจะชนะทำไมวะ อย่างนี้ก็คือคนแพ้นะคะเราจะให้ใส่หมวกโดยที่มีให้เลือก ให้คนที่ชนะเนี่ยเลือกให้ใส่ว่าจะให้ใส่ ใบไหน
อันไหน
อืม
อืม
ได้ ไหนเลือกซิ
อย่าโดนผมลูก
เอานี้แหละดู หลอน
ดูหลอน
ทำ
ใส่คอนแทคมาไหมตาแดงเดียว
ๆตาแดงเลย
อ่ะ
ๆโอเค
มาครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนทรงใหม่
ใส่แล้วทำท่าน่ารักที่สุดในชีวิตให้หน่อย หนึ่ง
น่ารักที่สุด ในชีวิตเลยครับ
โอเคหนึ่งสองสาม อืม
ต้องให้คนชนะดูว่าผ่านไหมคะ
น่ารักยัง
ผ่านเถอะ
ทำท่าน่ารักหนึ่งสองสาม
เอ้ยมันได้อีกนิดนึง เอาแบบ
อุ๊ย
เอาแบบอุ้ยเสียงแบบ โอเคผ่านครับ
อ่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณทั้งสองคนมากนะคะ
เย่